วันนี้ <laughs> จะ บรรยายเรื่อง ความเห็นแก่ตัว คือได้พูดถึงเรื่องอายตนะเรื่องกิเลสมา พอสมควรแล้วซึ่งจะ ทำให้ง่าย ในการที่จะเข้าใจเรื่องความเห็นแก่ตัว และอีกทางหนึ่งเรื่องความเห็นแก่ตัวนี่ เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ในฐานะเป็นบ่อกเกิด แห่งความ เลวร้ายนะ ความชั่วความเลวร้ายความวินาศความอะไร ทุกอย่างทุกอย่าง บางคนอาจจะไม่เชื่อ จะเห็นว่าเป็นการพูดที่ง่ายเกินไป แต่ว่าความจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้น จึงขอฝากไว้ ให้ท่านทั้งหลายไปคิดดูว่าจริงหรือไม่จริง และพูดในลักษณะที่ท้าทาย คือยืนยัน เอาทั้งหมด เป็นประกันว่ามันเป็นอย่างนั้น จึงขอให้ทุกๆคนไปช่วยกันคิดคิดดู เพื่อความ สนใจ กัน เต็มที่ หมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะพูดว่า ความเห็นแก่ตัวนะมัน กัด ตัวเอง และมีนำมันกัดผู้อื่น แม่พ่อแม่ลูกเมีย กระทั่งพระอรหันต์ กัดตัวเอง ถึงที่สุด แล้วก็กัดผู้อื่น ถึงที่สุด คือทำให้ตัวเองมีความทุกข์ทุกประการ แล้วก็เบียดเบียนผู้อื่น เราโง่เราหลงเราเป็นบ้า จนถึงกัดลูกเมียพ่อแม่ และกัดพระอริยเจ้าพระอรหันต์ในที่สุดอย่างที่กล่าวไว้ในเรื่องของอนันตริยกรรม มีบุคคลที่ฆ่า พระอรหันต์ได้ลงคอ ก็คือคนเห็นแก่ตัว คอยสังเกตดูมันเลวร้ายเท่าไหร่มันกัดทั้งตัวเองกัดทั้งผู้อื่นและกัดทั้งพ่อแม่ หมามันยังไม่กัด ตัวเองหรือว่ากัดพ่อแม่กัด หรือว่า สัตว์จะเลวร้ายป่าเถื่อนชนิดไหนมันก็ยังไม่กัดตัวเอง แม่เสือก็มันยังไม่กัดลูกกัดเมีย แต่ว่าคนนี่ประหลาด มีความเห็นแก่ตัวถึงขนาดที่เรียกว่าดุเดือด กัดหมดเลย เป็นบ้าเลย ฆ่าตัวเองฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วฆ่าตัวเองตายตามไป นี่มันมีความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ในโลกนี้เพราะฉะนั้นจึงขอเอามาพูด ในฐานะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแหละลองลองคิดดู ในแง่โลกก็ทำลาย แล้วก็ไม่สร้างความเจริญ คือไม่เจริญในโลก ในแง่ธรรมะจิตใจมันก็ไม่เจริญมันก็ทำลายมันไม่เจริญในด้านจิตใจ ผู้เห็นแก่ตัว ทางร่างกายทางวาจานี่มันก็รักษาไว้ไม่ได้ คน ถือศีลห้า ไม่ได้เพราะเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ตัวแล้วมันปานาทินนากาไม่หมดเลย เราไม่เห็นแก่ตัวเลยมันก็ถือไว้ได้ทั้ง ทั้งห้าเนี่ยเนี่ยเบื้องต้นที่สุดเรื่องศีลห้า เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิสติปัญญาไม่ถึงขนาดสูงสุด นี่ก็เรียกว่าทางธรรมหรือทางศาสนา มันก็ทำลายหมดไม่ไม่ไม่สร้างความเจริญเลย จึงพูดรวมกันเสียว่า ในด้านโลกียะ การเป็นอยู่กันในโลก มันก็เป็นข้าศึกเต็มที่ โลกุตระในด้านโลกุตระที่จะออกไปนอกโลกเหนือโลกมันก็เป็นข้าศึก เต็มที่ ความเห็นแก่ตัว เป็นอย่างนี้ ความมีตัว เกิดขึ้นแล้วตามอาการแห่งปฏิจจสมุปบาท ที่ได้พูดแล้วในครั้งที่แล้วมาครั้งสุดท้ายที่แล้วมา ความมีตัวชาติแห่งตัวกูของกูเกิดขึ้นมาอย่างไร พูดแล้วในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่มันมีตัวตนมีตัวตน นั่นแหละ เป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตน คำนี้มันมันอาจจะกำกวมสำหรับ นักเรียนนักศึกษา บางคน ยึดถือในคำพูดไม่ถูกต้อง ความเห็นแก่ตัวนี่มันมันมันหมายถึงแต่ในทางเลวร้ายนี่คือผิดพลาด ในความรักตัวเคารพตัวสงวนตัว พัฒนาตัวไปในทางที่ดีที่ถูกต้องนี่ เขาไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวภาษาไทยก็ดีภาษาอังกฤษก็ดี เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว มันต้องด้วยความโง่ด้วยความหลงด้วยอวิชชาด้วยอวิชชา จึงจะเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว จึงการที่สร้างตัวพัฒนาตัวนั้นไม่ใช่ ไม่เรียกว่าความเห็นแก่ตัว แม้ว่ามันจะมาจากความรักตัวความรักตัว อันหนึ่งเป็นความรักตัวอย่างโง่เขลาจนไม่ใช่ความรักนั่นแหละเห็นแก่ตัว รักตัวอย่างโง่เขลาอย่าง โง่เป็นความ ความรักนั่นแหละเห็นแก่ตัว รักตัวอย่างโง่เขลาอย่างหลับหูหลับตาโง่เขลาจนไม่ใช่ความรัก อันหนึ่งมันเป็นความรักที่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วก็ทำไปอย่างถูกต้อง แล้วก็พัฒนาตัวเองได้สำเร็จ อย่าเอาไปปนกับความรักตัว ความเห็นแก่ตัวแยกออกมาในส่วนที่ผิดหรือเป็นกิเลสเป็นบาปเป็นอกุศล มาโดยส่วนเดียว ภาษาไทยก็เหมือนกันภาษาฝรั่งก็เหมือนกัน มันมีคำว่า selfish ที่มันว่าเห็นแก่ตัว แต่มันก็มีคำว่า respect คำว่าอะไร self respect อะไรก็อีกอีกอีกพวกหนึ่งนะ ซึ่งรักตัวพัฒนาตัวทำให้ตัวเจริญ คนก็จะค้านว่านั่นไม่ใช่เห็นแก่ตัวเลย ก็ถูกแล้วแต่มันเห็นเห็นแก่ตัวชนิดที่ไม่ใช่กิเลส ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดบาป ความเห็นแก่ตัวที่ผิดหรือบาปนี่มาจากอวิชชา มีความโง่หลงในความหมายของคำว่าตัวตนว่าของตน ส่วนพัฒนาตัวมันกลายเป็นพัฒนาจิตพัฒนาชีวิตอย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องเอาตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีความเห็นแก่ตัว นี่ รู้จักแยกแยะให้มัน เด็ดขาดออกไปเสีย จากกัน เมื่อความเห็นแก่ตัวนั้น มีแต่ความเลวร้ายโดยส่วนเดียวโดยส่วนเดียว ถ้าจะพัฒนาตัวเพื่อไปนิพพานอย่างนั้นไม่ใช่เห็นแก่ตัว มันมีมีความหมายอย่างอื่น เดี๋ยวนี้มันมี ความโง่เป็นตัวกูตัวกูตัวกู แล้วความโง่มันหนักเข้มข้นถึงกับว่าจะ ในพระบาลีก็กล่าวไว้มีข้าวเงื่อนพอจะสังเกตได้อย่างนี้แหละ ราครัตตา มีราคะมากขึ้นราคะมากขึ้น มีราคะมากขึ้น จนสุดขีดที่จะนั้นจะทนได้ แล้วก็ฆ่ากันอย่างนี้ สรุปความว่าความเห็นแก่ตัวนี่ ฆ่าตัวเอง ก็ฆ่าผู้อื่น แม้กระทั่งลูกเมียบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำลายประโยชน์หมดทั้งทางโลก และทางโลกุตระ จะไม่ไร้ขาดยังไง คอยคิดดู